Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways.
สีเหลือง <laughs> เอาไปมาร่วมงานวันนี้ค่ะ
เอ่อความรู้สึกเหรอครับ
อ่า
โอ้ผมบอกเลยว่างานนี้เป็นงานที่ค่อนข้างตื่นเต้นอ่ะเพราะเขาก็ไม่รู้จะจะออกมาหรือเปล่าก่อนแต่เขาขอบคุณณเดชน์นะ
อ่ะ
ที่เขาช่วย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 
ช่วยบิวช่วยอะไร
ใช่เขาเขาถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีมีวิชามากกว่าผม ผมก็ตื่นเต้นเลย แต่ก็ขอบคุณทาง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  Marvel Studio ที่เขาเชิญมา
เห็นเราปลดปล่อยพลังกับพี่ณเดชน์ด้วยค่ะพี่เจมส์เมื่อกี้บนเวที
ผมว่าไม่ได้ทำอะไรอะคือเขาให้เอ่อเขาให้
ทำหน้าขึม
keep character ให้ดูขรึมๆไว้ แล้วก็ให้ทางพี่ณเดชน์เขาก่อกวนไป เพราะพี่ณเดชน์เขาเป็นเป็น Deadpool อะฮะ
สุดท้ายแล้วหลุดขำ
หลุด <laughs> หลุดจริงหลุดหลุดหลุดเพราะเขาค่อนข้างณเดชน์เขาน่ารักอะครับเขาทำอะไรเขาก็ดูเล่นดูน่ารักดูแล้วมันดูแล้วอมยิ้มมันหลุดขำไม่ได้
เออ ขออนุญาตอันนี้คือไว้หนวดอันนี้คือไว้เพื่องานนี้โดยเฉพาะหรือว่า
เอ่อความจริงแล้วใช้คำว่าตัดดีกว่า ตอนแรกมันมันค่อนข้างจะเต็มไปหมดเลย แล้วเราก็ต้องตัดเพื่องานนี้เพื่อให้เขาคิดว่าเราเป็นวูล์ฟเวอรีนไปเลย
อ่า
หลายหลายคนก็บอกว่าหน้าเหมือนตัวจริงเลย
โอ้ยขอบคุณครับผมเองก็ตกใจก็ความจริงแล้ว
โคลินแบบ
คือตัวเราเองเราเห็นหน้าตัวเองทุกวันเราไม่รู้หรอกแล้วก็ตัดแล้วว่าแค่รู้สึกว่าเอาให้หนวดเหมือนพอแต่ที่เหลือก็อยู่ที่ที่ที่ทางงานเขาโอเคไหมแต่พอมาทางงานก็ ก็มีหลายคนบอกว่าเหมือนจนจนน่ากลัว
แบบลุคนี้ขึ้นคอนเสิร์ตด้วยดีไหมคะแบบ
มันต้องอยู่สภาพนี้ไปสักพักจนกว่ามันจะขึ้นนะครับมันก็น่าจะเป็นเดือนอยู่ครับครับ
ให้พี่เจ๋งฝากถึง หนังเรื่องนี้หน่อยค่ะ
หนังใช่ไหมครับเอ่อความจริงแล้วก็ฉายวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมก็เข้าฉายทุกโรงภาพยนตร์นะครับผมเรื่องนี้ใครที่เป็นเอ่อแฟน X-Men แฟน Marvel ก็ไม่ควรพลาดเพราะว่าหนังเรื่องนี้ตัวผมเองผมยังตกใจนะว่าความจริงแล้วฮิวจ์ แจ็คแมนเขาเลิกเล่นไปแล้วเขาประกาศเลิกเล่นไปแล้ววูล์ฟเวอรีนเนี่ยแล้ววันหนึ่งเขากลับมารับบทอีกแล้วก็ใส่ดันใส่ชุดแบบเหมือนในการ์ตูนที่เราดูในวัยเด็กเลยเป็นสีเหลืองเงี้ยสีเหลืองน้ำเงินเงี้ยก็ฝากติดตามครับเรื่องนี้ไม่ควรพลาดครับผมใครที่เป็นแฟนหนัง ฮีโร่ Marvel Studio แล้วก็เนี่ย X-Men เนี่ยไปดูได้ครับผม Deadpool and Wolverine ครับผม
อ่าอ่ะพี่เจ๋งตอนนี้แข้งขาเป็นยังไงบ้างคะพี่
ดีขึ้นเยอะครับดีขึ้นเยอะมากแล้วก็เราเราไม่ต้องมาใช้ไม้เท้าเหมือนช่วงแรกๆที่เป็นเพราะว่าตอนนี้การบวมการอักเสบอะไรมันค่อนข้างลดลงเยอะแล้วครับ
หมอเขาวินิจฉัยว่าไงนะพี่ตอนนั้นตอนที่เป็น
ตอนนี้คือเราตอนนี้คือเราต้องไปเช็คประมาณตอนนี้สัก ตอนนี้มันเพิ่งมาเดือนกว่าเองครับตอนนี้มันให้ครบสามเดือนแล้วเดี๋ยวเราไปเช็คอาการอีกทีว่าให้เราเดินแบบปกติมากน้อยแค่ไหนตอนนี้มันยังมีแบบความกระเพกนิดหน่อยแล้วก็ยังเจ็บแบบแผลในหัวเข่าอยู่
มันเกิดจากสาเหตุอะไรครับพี่
มันเกิดจากเอ่อ เอ็นเอ็นไขว้หน้า เราไปเล่นบาสมาแล้วพลาดแล้วเอ็นไขว้หน้ามันขาด มันขาดแล้วเราทีนี้เราก็เลยเลยหมอก็เลยบอกว่าต้องรอรอให้ ให้ทุกอย่างมันหายอักเสบหายบวมหายอะไรแล้วเราก็ตรวจอาการทุกทุกสามสามเดือนตรวจทีสามเดือนตรวจทีอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้เพิ่ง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 เดือนกว่า
ใช้ชีวิตลำบากไหมคะพี่
เอาจริงผมยอมรับว่าบากลำบากใช่ว่าบากกรรมเลยครับเพราะว่าความจริงแล้วเราใช้ขาในการเดินแล้วก็เล่นคอนเสิร์ตเนี่ยแล้วการ movement เรามันค่อนข้างไม่ไม่ปกติอะไรเงี้ยก็ลำบาก
หมอบอกว่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมกี่เดือนนะ
อืมตอนนี้ต้องต้องรอให้ครบสามเดือนแล้วไปตรวจแล้วก็ตอนนี้หกเดือนเป็นขั้นต่ำก่อนเท่าที่ที่ที่หมอก็บอกมาเบื้องต้นนะครับประมาณนี้ครับหกเดือนแล้วเราก็ไปดูกันแต่ว่าตอนนี้ผมก็ค่อนข้างจะเดินค่อนข้างจะนิดเดียวที่มันมีอาการกระเพกหน่อยเดียวเพราะว่ามันยังลงน้ำหนักได้ไม่เยอะ
อย่างตอนนี้การเดินมันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะ
ผมว่าถ้าฝั่งฝั่งที่เป็นเอ่อผมเป็นเนี่ยมันเป็นเป็นเป็นข้างขวาข้างขวามันตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เงี้ยมันมันมันเพราะว่ามันยังมีการอักเสบอยู่
แล้วการออกกำลังกายหนักๆอันนี้พี่เจ๋งก็พักไว้ก่อนหรือว่าได้
ตอนนี้ก็คืออะไรที่ใช้ขาในการพับงอหรือ งดกระโดดงดเอ่อวิ่ง งดอะไรที่มันเป็นการเสี่ยงที่ movement ที่หัวเข่าเราต้องขยับเยอะอันนี้คืองดไปเลยครับ
อย่างไปขึ้นคอนเสิร์ตแบบว่ามีลืมตัวบ้างไหม
โอ้ใช่เพราะว่าลืมมันมันห้ามไม่ได้แต่ว่าเราตอนขึ้นคอนเสิร์ตเนี่ยผมจะใช้ที่ดามที่เป็นล็อกเหล็กล็อกไว้เลยครับคือกันกันไว้เลย เพราะว่าถ้าเราไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตหรือเราเดินบนนี้ผมก็จะใส่พวกเฝือกอ่อนที่มันดามไว้อ่อนๆอย่างด้านในอย่างเงี้ยครับมันจะ ไม่ได้เห็นแต่ว่าเล่นคอนเสิร์ตคือต้องเป็นเหล็กครอบไปเลยเพราะว่าเราเผลอโดดอยู่ตลอดอยู่แล้วครับ
แฟนเพลงเขาเข้าใจไหมพี่เพราะว่าเราเป็นคนที่ใส่สุดเวลาเล่นคอนเสิร์ต
เข้าใจครับเพราะเห็นสภาพเขาก็รู้แล้วว่าเราขากระเพกขึ้นไปดี เขาเห็นแล้วเขาก็รู้เข้าใจครับเพราะว่าเขาเขาก็ไม่เคยเห็นสภาพนี้เพราะเราใส่เหล็กดามขาเนี่ยมันชัดเจนเลยว่าเราขาขาไม่ปกติ
แต่ว่าไม่ไม่ลดน้อยลงเรื่องการรับรับงานคอนเสิร์ตก็ยังรับ
ไม่ไม่ครับไม่ครับเพราะว่าปกติแล้วเอ่อเสียงผมก็ไม่ได้ปวดอะไรคือมันเป็นแค่สภาพที่ผมอะไม่ได้พร้อมเรื่องขาหรือการยืน movement หรือกระโดดที่แบบคนคาดหวังว่าผมจะกระโดดเหมือนเดิมอะไรพวกนี้ตอนนี้อาจจะงดไปก่อนเท่านั้นเองครับ
ตัดสินใจผ่าไหมคะพี่
เอาจริงๆผมต้องรอรอคำตอบจากที่หมอตรวจทุกสามเดือนหกเดือนนี่ก่อนเลยครับว่าว่ามันยังไงกับผลที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ครับ
เรากลัวไหมพี่เจ๋ง
กลัว ผมเป็นคนที่กลัวเอาจริงนะนอกจากผมคือผมมากลัวอย่างแรกกลัวหมอฟันก่อนอย่างที่สองคือการกลัวผ่าตัดผมว่าทุกคนต้องกลัวมั่งอะเวลาไปหาหมอแล้วจะมีภาพจินตนาการว่าหมอมันมันจะผ่าไปแล้วแบบเราจะคิดวิวิกลจริตไปเองอะ
อ่า
แต่เดี๋ยวยุคนี้มันจะเป็นผ่าอะไรสองกล้องใช่ไหมเออ
อ่ามันแบบว่ามีเทคโนโลยีมันล้ำขึ้น
มันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ผมแขนหักตอนเด็กคือมันจะเป็นรอยผ่ามันตะขาบเลยใช่ไหมเมื่อก่อนเมื่อแบบสมัยผมปสามปสี่เราจะเห็นภาพนั้นมาแล้วแต่ตอนนี้วิวัฒนาการเรื่องแพทย์มันมันไปไกลแล้ว
อ่า ถือว่าเป็นทางเลือกสุดท้ายไหมพี่สำหรับการผ่า
สุดท้ายครับสุดท้ายเพราะมันมันไม่จำเป็นเลยเราก็ไม่อยากผ่าครับเพราะว่าเราก็กลัวแล้วสองคือถ้า เอ่อหมอเขาบอกว่ามัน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 ไม่จำเป็นก็คงไม่จำเป็นนะครับ
แต่ก็ยังใช้ชีวิตได้ปกติ
ปกติครับตอนนี้ก็ถ้าไปเห็นคอนเสิร์ตผมก็เหมือนเราเล่นกระต่ายขาเดียวตอนนี้
อ่าอีกลุคหนึ่งอีกลุคหนึ่งของพี่เจ๋ง
ได้เหมือนวัยเด็กทุกคนอาจจะทำให้ทุกคนนึกเห็นผมด็อกด็อกอยู่บางทีแล้วนึกถึงเฮ้ยเราเคยเล่นกระต่ายขาเดียวกันด้วย ทุกคนก็มาเล่นกระต่ายขาเดียวกันในคอนเสิร์ต
แล้วแล้วทุกคนก็ทำตามไหมคะเหมือนกัน
ก็ ก็เคยชวนเขาทำนะแต่เขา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 มีสองขาเขาโดดสองขาดีกว่าอย่ากระต๊อกต๊อกขาเดียวเหมือนผมเลย
อ่า
เออก็ดูแลสุขภาพกันนะพี่เจ๋งเนาะ
โอ้เช่นกันครับ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
อิ